ถึงตอนจบกันแล้วทุกคนเรียกได้ว่าลุ้นจนหยดสุดท้ายสุดท้ายจริงๆ หลังจากที่ต่อสู้กันมาอย่างยาวนาน มีแม่เมืองที่กลับมาพลังของแม่เมืองเนี่ยมากมายจนไม่อาจต้านทานได้ แต่ก็นะ พลังแห่งความดีก็ย่อมชนะพลังแห่งความชั่ว ไม่ว่าใครต่อใครก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสกันทั่วหน้า และการเชิญเหล็กไหลโกดปีก็ใกล้จะสำเร็จขึ้นมาทุกที พรานย่อใช้กำลังเฮือกสุดท้ายที่มี อัญเชิญขอเหล็กไหล ซึ่งขณะนั้นเอง หลวงเสวตก็จะเข้ามาแย่ง แต่ก็โดนชัยยันสกัดกั้นเอาไว้ ด้านเสือชาญก็เสียชีวิตด้วยมือของมะปราง มะปรางสามารถแก้แค้นแทนพ่อเงินของเธอได้สำเร็จแล้ว เมื่ออัญเชิญเหล็กไหลถ้ำก็สั่นสะเทือนลงมาเรื่อยๆไม่ขาดสาย หลวงเสวตที่ว่าเห็นเหล็กไหลกำลังลงมา เขาก็ได้เข้าไปท่องคาถาเพื่อตัดเหล็กไหล จู่ๆเหล็กไหลก็หลุดลงมาได้เม็ดหนึ่ง ทุกคนที่เห็นก็ต่างตกใจ กลัวว่าเหล็กไหลโกดปีจะตกอยู่ในน้ำมือของหลวงเสวต แต่จู่ๆชายยันก็ฮึดแรงสุดท้ายขึ้นมา พุ่งเข้าไปผลักตัวของหลวงเสวตร่วงลงกับพื้น ทำให้เหล็กไหลโกดปีกลับไปอยู่ที่เดิมอีกครั้ง หลวงเสวตแค้นใจมาก การต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง หลวงเสวตใช้คาถาต่อสู้กับทุกคน และก็เดินตรงมาที่บุษบาที่นอนอาการสาหัสอยู่ หลวงเสวตจับตัวบุษบา แต่รัติกรก็พยายามห้ามพ่อของตนเองเอาไว้ นงนาถเช่นกัน พยายามบังร่างของลูกสาวไว้ไม่ให้หลวงเสวตทำอะไร แต่ตอนนี้หลวงเสวตไม่ฟังอะไรทั้งสิ้น สิ่งเดียวที่เขาต้องการนั้นก็คือเลือดของบุษบานั่นเอง หลวงเสวตผลักรัติกรลงไปกองกับพื้น และเขาเดินไปถึงตัวบุษบาพร้อมกับเขี้ยวอันแหลมคม หมายจะกัดกินบุษบา ด้านบุษบาในตอนนี้พละกำลังของเธอก็เหลือน้อยเต็มที ไม่อาจต้านทานพละกำลังของหลวงเสวตได้ ขณะที่หลวงเสวตกำลังจะกัดไปที่แขนของบุษบา กิจก้องตกใจมาก พละกำลังมากมายมหาศาลที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับเขามาก่อน ก็เกิดขึ้น เขาสามารถหลุดพ้นจากพันธนาคาร และก็เข้าไปช่วยบุษบาจากหลวงเสวต หลวงเสวตถึงกับกระแทกไปไกล หลวงเสวตด้วยความโกรธแค้น จึงได้กลายร่างกลายเป็นเสืออาคม เพื่อต่อสู้กับกิจก้อง กิจก้องโดนเสืออาคมหลวงเสวตตะปบไปที่คอ ใช้คาถาทำร้ายจนกิจก้องได้รับบาดเจ็บ ทางด้านพรานย่อก็อาศัยจังหวะที่หลวงเสวตเผลอ สวดคาถาขอเหล็กไหลอีกครั้ง ตอนนี้เหล็กไหลโกดปีกำลังจะคายเหล็กไหลออกมาอีกครั้ง หลวงเสวตได้กลับร่างกลายเป็นคนและรีบไปตรงที่เหล็กไหลกำลังจะคายออกมาเพื่อรอรับเหล็กไหล เหล็กไหลหลุดออกมาเรื่อยๆ ลอยลงมา ลอยลงมา ทุกคนทำหน้าเหวอ แต่อีกด้านหนึ่ง กิจก้องกำลังสวดมนต์ขอพร ขอภาวนาให้เทวดามอบเหล็กไหลให้กับตน จู่ๆเหล็กไหลก็ดันเปลี่ยนทิศตกมาอยู่ที่มือของกิจก้อง หลวงเสวตด้วยความโกรธแค้นและตกใจที่ไม่เป็นอย่างที่คิด จึงได้กลายร่างเป็นเสืออาคมอีกครั้งหนึ่ง และพุ่งเข้าทำร้ายทุกคน และก็คนที่ต้องการมากที่สุดก็คือตัวของบุษบานั่นเอง ตอนนี้ภายในถ้ำยิ่งสั่นสะเทือนไปไม่หยุดยั้ง กิจก้องพนมมือ มือข้างหนึ่งก็ถือกระสุนเงิน อีกข้างหนึ่งก็ถือเหล็กไหลโกดปี พนมมือเข้าด้วยกัน และท่องคาถาเพื่อประสานให้เป็นหนึ่งเดียว ในที่สุดก็ได้กระสุนเงินเทพศาสตรา กิจก้องบรรจุกระสุนเข้าไปในกระบอกปืน และก็ร่ายคาถากำกับ จังหวะที่เสือดำกำลังจะไปขย้ำกัดกินบุษบา กิจก้องก็ยิงปืนตรงไปที่เสือดำทันที ไม่นานเสือดำตนนั้นก็แน่นิ่งกองไปอย่างกับพื้น หลวงเสวตกลับร่างกายมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง และก็ยังเจ็บปวดทุรนทุราย ตอนนี้ถ้ำสั่นสะเทือนอย่างหนัก พรานย่อบอกกับทุกคนว่าพวกเราต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ก่อน รัติกรด้วยความเป็นห่วงพ่อที่นอนได้รับบาดเจ็บอยู่ พยายามเรียกพ่อและก็จะเข้าไปช่วย แต่ทุกคนก็ลากตัวรัติกรออกมาบอกว่าพวกเราช่วยหลวงเสวตไม่ได้ พวกเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ กิจก้องรีบพาตัวบุษบาที่นอนแน่นิ่งไม่ได้สติ รีบออกไปจากถ้ำ ทุกคนก็ต่างตะเกียกตะกายออกไปจากถ้ำ จังหวะที่คนสุดท้ายกำลังมุดออก จู่ๆถ้ำก็ถล่มลงมา ปิดปากถ้ำภายในเสี้ยววินาที รัติกรยังร้องไห้ด้วยความเสียใจ ส่วนน้องนาฏก็เข้ามาดูลูกสาว และพยายามเรียกบุษบา แต่บุษบาก็ยังไม่ฟื้น กิจก้องบอกกับพรานย่อว่า พวกเราคงไม่สามารถช่วยบุษบาได้แล้ว เพราะในตอนนี้พวกเราไม่มีเหล็กไหลโกดปีแล้ว พรานย่อยิ้มออกมาเบาๆ พร้อมกับยังเจ็บแผลบอกว่า เรามีสิ พรานย่อได้อาศัยจังหวะที่ทุกคนชุลมุนได้ทำการสวดคาถาขอเหล็กไหลจนได้มาอีกหนึ่งเม็ด พรานย่อบอกให้ทุกคนรีบพาตัวบุษบาไปทำพิธีเพื่อช่วยชีวิตบุษบา และก็ทำพิธีฝังเหล็กไหลเข้าไปในตัวบุษบาอย่างเร็วที่สุด ทุกคนร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน พรานย่อสวดคาถากิจก้องเช่นกัน พรานย่อได้ฝังเหล็กไหลลงในตัวบุษบา ทุกคนกำลังรอให้บุษบาฟื้นขึ้นมา อย่างใจจดใจจ่อ และจู่ๆบุษบาก็ลืมตาขึ้นมา กิจก้องบอกกับบุษบาไปว่า พวกเราทำสำเร็จแล้ว บอกกับพรานย่อไป พวกเราทำสำเร็จแล้ว ทุกคนดีใจมาก ทั้งหมดจึงรีบเดินทางกลับบ้านทันที ตอนนี้บุษบาก็ไม่ต้องกลายร่างเป็นเสืออาคมอีกต่อไป เธอยึดมั่นในการทำความดี และทั้งหมดก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เดินป่าไปถ้ำเหล็กไหลในครั้งนี้ และก็ต่างอโหสิกรรมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กิจก้องได้กลับมารับราชการตำรวจอีกครั้ง ซึ่งก็เป็นตำรวจน้ำดี และเมื่อเรื่องวุ่นวายทั้งหลายจบลง กิจก้องก็ได้มาขอบุษบาจากนงนาฏบอกกับนงนาฏต่อหน้านงนาฏและทุกคนไปว่าเขารักบุษบามาก และต่อจากนี้เขาก็พร้อมที่จะดูแลบุษบาไปตลอดชีวิต ผมขอบุษบาแต่งงานนะครับ บุษบาหันมามองหน้ากิจก้องอย่างตกใจ กิจก้องหันไปสบตาบุษบานิ่ง และบอกความรู้สึกทั้งหมดที่มีต่อบุษบา ผมรักคุณนะ บุษบา รักมาตลอด และผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุด บุษบาตอนนี้ความรู้สึกทั้งหมดที่เธอมีก็ไม่ผิดไปจากผู้กองกิจก้องนี้เลย บุษบาบอกไปว่า เธอก็รักกิจก้องมากเช่นกัน ทั้งสองคนตกลงที่จะแต่งงานร่วมชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข ด้านชายันเองก็คอยดูแลรัติกรอยู่ไม่ห่าง ทำให้ความรู้สึกทำให้หัวใจของรัติกรดีขึ้นตามลำดับ นงนาฏได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกสาวทั้งสองคนอย่างมีความสุข และทั้งหมดก็หมั่นทำความดีอุทิศส่วนกุศลให้กับสิ่งทั้งหลายอยู่ตลอดเวลา จบบริบูรณ์ รอละครจักรวาลยูนิเวิร์สของช่องวันเรื่องต่อไปอยู่นะคะ สนุกมากทุกเรื่อง ขอบคุณที่รับฟังสวัสดีค่ะ